สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 14 มกราคม 2568 นะคะสำหรับในวันนี้นะแอดจะลงแนวทางให้ 2 EP นะคะ ต้องบอกว่า 2 วันไม่ได้ลงแนวทางให้เลยนะคะ เนื่องจากว่าอะไรแอดไปธุระมานะคะ แล้วก็เดินทางโอ้โหอากาศหนาวมาก รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับร้อยเอ็ดเนี่ย12-13 องศานะคะ ตอนนี้ประมาณ3โมง4โมงเนี่ยก็คือยังแดดไม่ออกเลยนะคะ ยังหนาวอยู่ต้องผิงไฟว่างั้นเถอะนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับท่านที่ ไม่ชอบอากาศหนาวๆเนาะ ส่วนแอดนี้ไม่ชอบเลยนะ <laughs> อากาศร้อนยังพอว่านะคะ แต่ว่าก็อย่าร้อนมากนะ แต่ว่าอากาศหนาวเนี่ย อาบน้ำแทบไม่ได้แต่ว่าอาบเนาะ <laughs> อาบนะ <laughs> แอดอาบนะก็คืออาบน้ำอุ่นเอานะคะแต่อาบน้ำเย็นเนี่ยคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สะบั้นไปถึง สะบั้นไปเลยค่ะนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ 17 ของงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 นะคะ แนวทางก็จะเป็นแนวทางของคมประทุมทองโดยบ้านไผ่เมืองพลนะ แนวทางของน้ำเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะ แนวทางของแอดเพิงพิงเพิ่มเติมมา 3 ฉบับ แนวทางของแอดเส้นหมี่ซึ่งเพิ่มเติมมา 2 ฉบับ เป็นแนวทางหน่วยล่างแล้วก็จับคู่ 2 ตัวล่างประมาณนี้นะ แนวทางของแอดแสงเดือนเพิ่มเติมมานะคะ เป็นชุด 2 ตะบนนะคะ แนวทางของ ผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะ แล้วก็แนวทางของลุงแป้น แนวทางเลขดับแอดนาคิโนเพิ่มเติมมา 2 ฉบับ แล้วก็แนวทางเลขดับล่างแอดนันนะคะ <laughs> ปากแข็ง <laughs> ปากแห้งนะตอนนี้นะคะกำลังพูดเนี่ยก็ยังปากแห้งอยู่นะคะ พูดไม่ค่อยจะออกอ่ะมาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของ คมประทุมทองโดยบ้านไผ่เมืองพลเนาะสำหรับฉบับนี้ที่แล้วก็เข้าใช่ไหมเข้าตัวไหน เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น ตัวไหน0นะคะ แล้วก็ได้09 2 ตัวบนตรงๆใช่ไหมคะในงวดนี้คมประทุมทองให้มาเลขเด่นที่ 9 รอง เด่นที่ 7 รอง 9 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวมาเน้นที่ 71 73 แล้วก็ 74 นะ ถ้าใครสะดวกวิ่งรูดก็ลองดูนะคะ คมประทุมทองงวดนี้จะเข้าอีกไหมรอก็ลุ้นกันนะ พูดผิดพูดถูกอาจต้องขออภัยเนาะต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแนวทางของ น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะสำหรับในงวดนี้นะลูกปิงปองเห็นไหมคะนี่9 6 5นะคะระวัง6ระวัง9ด้วยนะคะและชุด2ตัวนะให้เน้นที่9 6 6 5 9 5นะคะแล้วก็6 1 9 1นะเลขธูปพระแม่ลักษมีคือ240นะคะแล้วก็ เลขบัตร นะคะเลขบัตรนะก็คือ70และเลขความฝันนะคือ724นะ3ตัวอย่าลืมตัดเป็น2ตัวด้วยนะคะแล้วก็เรา6ระวัง9ด้วยนะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะในทางน้องเพชรกล้าเนาะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทางของแอดเบงพิงนะเจ้านี้ได้มาแบ่งปันประมาณ3ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นทางเลขเด่น110หน่วยบนที่แล้วนั้นเข้าไหมเข้า3ตัวเลยใช่ไหมคะนี่9 0แล้วก็2เข้าทั้งหลักร้อย10หน่วยเลยใช่ไหมคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้เด่นหลักร้อย10หน่วยบนที่2 3 7 8 0มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะสำหรับเด่น110หน่วยบนแอดเวียงพิงต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางฉบับที่2ซึ่งเป็นเลขเด่นหลัก10บนแอดลงให้หรือยังคะถ้าลงให้แล้วลงให้อีก <laughs> ก็สำหรับงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าที่เลขเด่น0ใช่ไหมคะ ในงวดนี้ให้มา10บนเด่นที่7 8 9 1 3 4 5 6ดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะต่อไปค่ะแนวทางฉบับที่3นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่น10หน่วยบนนะคะในงวดนี้ให้มาคือ2 3 4 5 6มาดูกันนะคะว่างวดในทางของแอดพิงจะเข้าฉบับไหนดีนะต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของแอดแสงเดือนซึ่งเป็นแนวทางชุด2ตัวบน9ชุดนะคะให้มานะคะก็จะมี2 6 1 6 9 8 1 8 2 0 7 0 4 7 4 8 แล้วก็49นะคะ สำหรับแนวทางของแอดแสงเดือนนี้นะคะแอดลงให้ฉบับนี้เป็นฉบับที่2แล้วนะคะซึ่งฉบับแรกก็จะเป็นทางเลขเด่น10หน่วยล่างนะคะก็สามารถที่จะย้อนดูได้นะคะ ต่อไปนะแนวทางของแอดลุงแป้นนะคะในงวดนี้ให้มาเนาะก็จะมี5 9 1 9 1 8 2 5 2 8 5และให้ชุด3ตัวท้ายมาคือ687และ881งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าลุงแป้นนะ ต่อไปค่ะแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะในงวดนี้เขาบอกว่าให้รูด7เน้น3ตัวที่073นะคะอย่าลืมตัดนะอาจจะเป็น0703หรือว่า73ก็ได้นะคะถ้าใครชอบเลข7งวดนี้ลุ้นกันว่า จะเข้าหรือเปล่านะต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของเส้นหมี่เพิ่มเติมมา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็น เลขเด่นหลักหน่วยล่างให้มาคือ 0 1 2 9 และก็ 7 นะ และแนวทางฉบับที่ 2 ก็จะเป็น จับคู่ล่างนะคะ ให้มาเน้นๆที่ 27 กับ 29 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะแนวทางของแอดเส้นหมี่นะแคปหน้าจอไปนะ เจ้านี้แอดได้ลงแนวทางที่เป็นเลขเด่นหลัก10ล่างไปแล้ว สามารถที่จะย้อนดูได้ที่หน้าปก EP แต่ละ EP นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้ในแต่ละคลิปในแต่ละ EP เนาะอ่ะต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเลขดับเริ่มที่เลขดับของแอดนาคิโนซึ่งได้มา 2 ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็น ดับ 10 หน่วยบนงวดที่แล้วให้มาคือเลข 0 ผ่านไหม ไม่ผ่านเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่า เลข0นั้นนะคะอยู่ที่หลัก 10 บนเลยนะคะ ในงวดนี้ให้มาให้ดับ 10 หน่วยบนอยู่ที่เลข4งวดนี้จะแก้มือได้ไหมเราก็ลุ้นกันนะ แล้วก็แนวทางฉบับที่2เนี่ยก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนนะคะ ซึ่งเป็นดับตรงนะคะ ดับ 2 ตัวบนตรงนะงวดที่แล้วนั้นให้มาก็ผ่านนะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ ก็จะมี 0 1 1 0 2 9 3 8 4 7 5 6 6 5 7 4 8 3 และ 92 ย้ำนะคะว่าดับตรงๆเท่านั้นนะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะปิดท้ายที่ทางเลขดับล่างแอดนันนะคะสำหรับงวดที่แล้วให้มาคือ ดับล่างที่ 0 ผ่านใช่ไหมคะ เพราะว่าออก 51 เนาะในงวดนี้ให้ดับล่างที่เลข 8อ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าสำหรับเลขดับนะคะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP แต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 17 ของงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 นะคะ ท่านใดที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เวลาว่างๆค่อยเข้ามาดูกันนะ เวลาที่แอดลงก็จะประมาณ 2 โมง 3 โมง 4 โมง เที่ยง <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าวันไหนที่แอดไม่ได้ว่างช่วงเช้านะคะ ก็จะลงให้ช่วงบ่ายๆเนาะ ลงให้ตอนไหนก็เห็นตอนนั้น <laughs> นะคะ เอาเนี่ยอ่านอนกับแอดไม่ได้เนาะเพราะว่าแอดไม่ค่อยที่จะว่างสักเท่าไหร่นะคะสำหรับท่านที่ตามมาทางจากแอดนะแอดก็ต้องขออภัยนะคะค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ